ตอนเด็กๆผมชอบคริสต์มาสมาก <Okay. S 1> แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเทศกาลอันหนึ่งที่จะหายไปอะและจะเสียใจมากคือคริสต์มาสเพราะว่า mm hmm. ที่เซิงะเบียนเป็นโรงเรียนคริสเนาะเป็นคาทอลิก hmm. แล้วก็เขาก็จะมีงานคริสต์มาสใหญ่โตมากจะมีของเล่นมาขายในโรง uh hmm. เรียนอะไรเงี hmm. ้ยแล้วแบบแม่ก็จะซื้อให้แม่ก็จะซื้อให้วันวันคริสต์มาสนั่นแหละครับอ่ะเบบิทีมาแล้วพร้อมนะตะกร้ามาแล้วด้วยทุกคนเห็นตะกร้าเนาะพร้อมนะสิบตัว หนึ่งสองซ้คือแล้วได้ไหมลูกชายก็เซ็งคาเบียนทุกวันนี้ยังมีคริสต์มาสไหมแล้วก็คือแต่ก่อนตอนเด็กอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคริสต์มาสอะคืออะไรจนตอนหลังเพิ่งมารู้ว่าโอเคเป็นวันประสูติพระเยซูเทศกาลนี้จะไม่หายไปแน่นอนเทศกาลนี้จะไม่หายดีใจ เทศกาลลงลงมาที่ชอบคือตุรจีนครับแน่นอนอยู่แล้วเป็นสองเทศกาลที่จะได้ของเล่นแต่ก่อนน่ะไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรก็ซื้อนะแต่ก่อนอยากจะได้อะไรทีนึ่งอ่ะต้องรอเทศกาลหรือไม่ก็ต้องเรียนแล้วปิดเทอมแล้วปิดเทอมอ่ะถ้าวันที่รับผลสอบอ่ะเกรดไม่ดีก็ไม่ได้ด้วยจริงหรอรแต่ก่อนอ่ะไม่ได้ได้อะไรง่ายอย่างนี้แล้วก็จะบอกว่าคืออย่างอย่างที่ทุกคนรู้คือที่บ้านก็คือพ่อกับแม่ตอนตอน,ตอนที่ผมยังเด็กอ่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้รวยมาตั้งแต่เด็กเลยนี่ผมไหมก็โตมาตอนที่ผมเกิดผมก็เกิดในตึกแถวเลยแต่ก่อนอะ่ะทำไมเร,เราเกิดในตึกแถวเหมือนกันเลยอ่ะฮะหนูก็เกิดทาวโฮมจริงหรอทาวเฮาไม่ใช่ทาวโฮมส่วนเราก็ขยายมาอยู่บ้านหลังนั้นหรอย้ายมาเรื่อยเรื่อ่ะ <laughs> แล้วก็อยู่โรงงานบ้างแล้วก็ไปกลับมาเป็นเด็กบ้านเล็กเเหมือนเดิมแล้วก็กลับบ้านหลังใหญ่ใช่แล้วก็รูบรุ่มดอน มีบ้านหลังเล็กแล้วมาบ้านหลังใหญ่กนึ<ล>งแต่หนูมีโรงงานนี่พอ่พอพ่อเคยเล่าให้ฟังก็องบอกอยู่ว่าเ <c oughs> คยอ,อยู่เทา้าเฮาเออเท้าเฮาแล้วก็ไปเป็นบ้านแล้วก็ไปเป็นโรงงานใหญ่แบบเป็น,ปนกี่ไร่ไม่รู้แล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ไม่มีบ้านไปอยู่บ้านไหนก็ไม่รู้แล้วก็กลับมามีบ้านหลังใหญ่เหมือนเดิมที่อยู่ปัจจุบนันตอนนี้มีบ้านหลากหลายที่ <c oughs> ไม่แต่จะบอกว่าไม่ได้ฝัน แต่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบคือคือถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เราก็เราก็แบบเห็นเด็กเราก็ชอบซื้อของให้เนาะซื้ออะไรก็ได้ก็คือไม่ต้องรออะไรเงี้ยแต่การฝึกให้รอมันเป็นแต่พ่อแม่ไม่เคยปล่อยให้ลําบากใช่แต่ว่าแต่หนูชอบไปลําบากสุดชอบไปขายของชอบไปลําบากเองก็ผมว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งตรงที่ถ้าสูกตั้งเป้าให้เด็กทาโตขึ้นมาก็จะก็จะรู้สึกว่าเออมันต้องมีเป้าหมายอะไรเงี้ยซึ่งตอน,นเด็กๆผมเป็นกันแะ จริงๆมันไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าเหมือนแบบโยเยวันนี้จะเอาเดี๋ยวนี้แล้วทุกวันก็ต้องได้ของเล่นหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเลยตอนเด็กๆนะซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่าถ้าได้ทุกอย่างก็น่าจะมีสายเสียครับพี่พีบอกเราว่าสามตัวรวมกับเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้สิบตัวเดี๋ยวให้อีกสามตัวเจนเย็นขอแชร์ขอแชร์สองร้อยแล้วก็หัวใจเป็นหนึ่งล้านใจเนาะ,ะใกล้ถึงแล้วหัวใจแป๊บเดียว อุ้ยแก้มบุ๋มเป็นคุณหนูเลยเหรอครับออคุณหนูบุ๋มครับม,มีคนบอกว่าแก้มบุ๋มเป็นลูกคุณหนูคุณหนูครับคุณหนูดุดดีคุณหนูดุดดาวดุดดาวดุดสดดีคุณหนูดุดดาว <laughs> คุณหนูดุดดาวค่ะฉันก็ไม่ได้สิ้นไรไหมต่อน,นะคะ <laughs> คุณหนูดุดดาวมีกา้แ,<ด>แก<ด>่การแต่งตัว <laughs> โบะบายลายดอกด้วยนี่ดอกแกะสุดแตงเข้าแล้วคะ่ะ จูกอ่ะพี่จุ๋มฝากกินต่อทีอิ่มฮูิว่าเราบังเอิญเจอกันไม่มีการบังเอิญบนโลกใบนี้คิ่ค่ะคุณเชื่ออะไรครับพฮ้เป็นไรอะอย่าแก้ได้ไหมโอ้ยดุดีไม่ดูดุดดีคือใครอะหนูดุดสดี กิ๊กพีดหรอบุชื่ออะไรนะดุดดาวหนูดุดดาวครับพี่อยากแกงบุคุณหนูดุดดาวก่อนเราเอาอะไรขึ้นก่อนดีเราเราขอโปรดักตัวที่ทุกคนน่ะกดโดยไม่ต้องพูดดีกว่า ป๊ <c oughs> ทุกคนวันนั้นวันไหนวันไหนอะ